สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคนนะครับ คลิปนี้มาพ้อกับหนุ่มอ๋องมีเรื่องเล่าอีกแล้วครับพี่น้องนะครับป้าดพี่น้องนะครับ คลิปนี้นะครับมาว่าด้วยเรื่องของบอสบิ๊กนะครับพี่น้อง แล้วก็น้องนาริตะ แล้วก็น้องโตเกียวครับพี่น้องนะครับ แล้วก็ เอฟ ซี นะครับก็เว้าถึงในส่วนของแพรวพราวพร้อมกับพี่น้องนะครับอ่าเกิดหยังขึ้นครับพี่น้องนะครับ หลังจากที่อ่าบอสบิ๊กนะครับไปรับน้องๆมานะครับพี่น้องมาอยู่น้ำได้มือสองมือครับพี่น้องนะครับอ่าแล้วก็ได้ขึ้นกลุ่มปิดนะครับพี่น้องอ่าก็มี เอฟ ซี นะครับได้เห็นภาพข่าวนะครับได้เห็นน้องเนี่ยขึ้นไปบนเวทีนะครับก็บางคนบางท่านนะครับ บางส่วนก็นึกถึงอดีตนะครับที่อ่าอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันนะครับพี่น้องมีพ่อมีแม่มีลูกนะครับพี่น้องอ่าหลายคนหลายท่านก็เห็นแล้วก็บางท่านก็แอบน้ำตาไหลนะครับ บางคนก็ถึงขั้นบอกว่าถ้าอ่ากลับมารักกันเหมือนเดิมคงจะดีนะครับ บางคนก็คิดถึงอดีตที่ผ่านมานะครับว่า เอฟ ซี เนี่ยก็ชื่นชอบนะอยากให้อยู่นำกันนะครับเป็นอ่าพ่อแม่ลูกประมาณนี้กับพี่น้องนะครับ แต่ว่าล่าล่าสุดครับพี่น้องนะครับบอสบิ๊กเนี่ยก็ได้พาน้องอ่านาริตาเนี่ยไปหาหมอครับพี่น้องนะครับ เพราะอะไรที่พี่น้อง เพราะว่าบอสบิ๊กสังเกตเห็นนะครับว่าน้องเนี่ยเวลานอนหายใจทางจมูกเนี่ยค่อนข้างจะติดขัดครับพี่น้องนะครับ แล้วก็เวลานอนเนี่ยหายใจทางปากประมาณนี้ครับพี่น้องนะครับ ก็เลยคิดว่าจมูกของน้องเนี่ยเป็นอะไรหรือไม่นะครับบอสบิ๊กล่าสุดก็พาน้องตัวนาริตาเนี่ยไปหาหมอครับพี่น้องนะครับ แต่ว่าอันนี้บ่แน่ใจว่าผลเนี่ยออกมาเป็นอย่างไรบ้างนะครับบอสบิ๊กเพิ่นก็บ่ได้แจ้งมาครับพี่น้อง แต่ว่าเราลงคลิปเนี่ยล่าสุดนะครับเมื่อสิบนาทีที่แล้วก็บอกว่าตอนนี้อยู่โรงพยาบาลนะครับพาน้องมาตรวจจมูกประมาณนี้ครับพี่น้องนะครับ เอฟ ซี นะครับก็เข้าไปคอมเมนต์เยอะมากนะครับจาก เอฟ ซี ท่านนี้ก็บอกว่าเวลาพูดก็สังเกตว่าบางครั้งเหมือนเป็นหวัดสันพี่น้องนะครับ อีกคนหนึ่งนะครับก็บอกแบบซี่ครับบอกว่าจะมีพ่อคนไหนที่ใส่ใจรายละเอียดลูกได้ขนาดนี้นาริตะโตเกียวโชคดีที่มีพ่อดีขนาดนี้นะครับพี่น้อง ส่วนท่านหนึ่งนะครับก็บอกว่าอย่าเปิดแอร์อย่าเปิดแอร์แห้งหลายเด็กๆเวลานอน หงายเนี่ย ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด องศาเอาเด้อประมาณนี้ครับพี่น้องนะครับท่านนี้ก็บอกว่าถ้าเปิดแอร์แห้งเนี่ยน้องๆอาจจะเป็นหวัดได้ประมาณนี้ครับพี่น้อง อีกคนนึงก็บอกว่าอาจจะเป็นฝุ่นละอองในกทมก็มีส่วนนะนะครับพี่น้องนะครับ นั่นแหละครับพี่น้องนะครับ หลายคนหลายท่านก็ชื่นชมบอสบิ๊กนะครับ บางคนก็บอกว่าพ่อเนี่ยใส่ใจ รายละเอียดของลูกมากนะครับ แล้วก็บอกว่าบอสบิ๊กเนี่ยสังเกตลูกนะครับความผิดปกติ แม้กระทั่งระบบหายใจก็ยังสังเกตครับพี่น้องนะครับป๊าดพี่น้องนะครับ หลายคนหลายท่านก็บอกว่าถ้า ลูกได้อยู่กับพ่อนะคงจะดีนะครับพี่น้อง อีกคนนึงก็บอกว่าอ่าอยากให้ อ่าอยู่เป็นครอบครัวพ่อแม่ลูกนะครับ เวลาขึ้นเวทีนะคอยมักหลายนะครับ หลายคนก็บอกแบบซี่ครับ หลายคนก็บอกว่าอยากให้มาอยู่กับพ่อบิ๊กตลอดนะครับ แล้วก็มาอยู่นานๆนะครับ จะได้มีความสุขประมาณนี้ครับพี่น้องนะครับ นั่นแหละครับพี่น้องนะครับ เอฟ ซี ทางฝั่งของบอสบิ๊กก็บอกแบบซี่ครับก็ชื่นชมบอสบิ๊กนะครับว่าใส่ใจ รายละเอียดลูกทุกอย่างนะครับพี่น้องนะครับ ส่วน เอฟ ซี นะครับหลายคนหลายท่านก็ถึงขั้นอยากให้กลับมาเป็นครอบครัวครับพี่น้อง อันนี้ก็ต้องบอกก่อนว่าคงกลับมาไม่ได้แล้วนะครับพี่น้องนะครับ อันนี้ก็ต้องบอกแต่ว่า เอฟ ซี เนี่ยไม่ผิดครับก็ก็มีสิทธิ์นึกถึงอดีต นึกถึงความหลังได้ครับพี่น้องนะครับ นั่นแหละครับพี่น้องหนูบอกในข่าวสารมาบอกมาเล่าให้ฟังเด้อนะครับ ทุกท่านมีความคิดเห็นแบบใดในเรื่องนี้ก็ฝากคอมเมนต์ได้นะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไว้เดี๋ยวถ้ามีข่าวสารมาอัปเดตนะครับ เดี๋ยวเอามาฝากอีกรอบหนึ่งส่วนคลิปนี้ลาไปก่อนคลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ